เรียนคณะกรรมการประเมินการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองชำนาญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง ขอรายงานผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อขอรับ รางวัลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับ
โรงเรียนบ้านหนองชำนาญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีนายถวิล ศิริปัญญาธิรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาครับ ประเด็นที่หนึ่ง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง นโยบายการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์โรงเรียน แผนกลยุทธ์ จะทำแผนปฏิบัติการ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จะทำคำสั่งคณะทำงานมอบหมายงานอย่างชัดเจน จะทำระเบียบแนวปฏิบัติเกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นำสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสอง ข้อมูลสารสนเทศระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา การวิเคราะห์และนำผลการวิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการการพัฒนามาดำเนินการปรับปรุงและพัฒนางานที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนกำหนดแนวทางรูปแบบการดำเนินงานมีความสอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน การบริหารและการดำเนินงานมีความสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงที่เกี่ยวข้อง เช่นการเยี่ยมบ้าน ผลการประเมินคัดกรองนักเรียนรายบุคคล หนึ่งจุดสาม ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบการบริหารงานสารสนเทศ ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ระบบ ดี เอ็ม ซี ระเบียนสะสมนักเรียน การส่งเสริมด้านสุขภาพ ด้านวิชาการ การมีส่วนร่วมระหว่างครูกับผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน การให้ทุนการศึกษา หนึ่งจุดสี่ ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา มีโครงการกิจกรรมดูแลส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนรู้เท่าทันอันตราย หรือความไม่ปลอดภัยจากบุคคล สถานการณ์ สื่ออุบัติภัย ความเสี่ยงต่อชีวิตและความเป็นอยู่ เช่นโครงการป้องกันอัคคีภัย โครงการไวใสใส่ใจสุขภาพ ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดหนึ่ง การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา ครบทั้งห้าขั้นตอน โดยดำเนินงานสอดคล้องกันอย่างเป็นระบบ มีวิธีการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียน มีวิธีการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม มีวิธีป้องกันและแก้ปัญหาและการส่งต่อ โดยมีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนอย่างเป็นระบบ โดยใช้ เอ็ม คาว Model ชวนคิดพาทำ พัฒนาความเป็นผู้นำของนักเรียน ส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย ฝึกทักษะกระบวนการทำงาน การทำงานร่วมกับผู้อื่น และส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ โดยใช้กระบวนการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน กิจกรรมวิถีพุทธ พี่สอนน้อง ส่งเสริมให้นักเรียนรุ่นพี่ที่มีความรู้ความสามารถและทักษะ ได้ถ่ายทอดความรู้ทักษะในการทำงานให้กับเพื่อนและรุ่นน้อง สองจุดสอง การดำเนินการเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม กิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตด้านกีฬา บูรณาการในแผนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การจัดการชั้นเรียนโดยใช้พฤติกรรมเชิงบวก สองจุดสาม การดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม วิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน เสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ป้องกันและแก้ปัญหาความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา มีการรู้จักนักเรียนที่มีแนวโน้มอาจเผชิญต่อความไม่ปลอดภัย เช่นกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมต้านยาเสพติด และการซ้อมแผนสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นต้น สองจุดสี่ การดำเนินการเพื่อนำนักเรียนที่ออกนอกระบบเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบ ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ นโยบายเรียนฟรีตลอดปีการศึกษา มอบชุดนักเรียนเรียนฟรีสวมใส่ตลอด ห้า วัน อุปกรณ์เรียนฟรีตลอดปี บริการรถรับส่งนักเรียนฟรีตลอดปีการศึกษา ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา มีข้อมูลภาคีเครือข่าย มีวิธีการสร้างเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันช่วยเหลือ คุ้มครองนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการนำนักเรียนนอกระบบเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบ มีการประชุมผู้ปกครองและคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน การระดมทุนสนับสนุน การจัดการศึกษาของนักเรียนให้เรียนฟรีตลอดปีการศึกษา ประเด็นที่สี่ การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตามและประเมินผล การดำเนินงานส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา สี่จุดหนึ่ง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนักมีความรู้ความเข้าใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย การคุ้มครองนักเรียน และการนำนักเรียนที่หลุดจากระบบกลับเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบ การประชุมครู การพัฒนาความรู้เสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต การดูแล ความปลอดภัยในสถานศึกษา สี่จุดสอง การนิเทศติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย การคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง การนิเทศติดตามภายในและภายนอกสถานศึกษา มีรูปแบบและกระบวนการนิเทศอย่างเหมาะสม นิเทศโดยผู้อำนวยการโรงเรียน นิเทศโดยศึกษานิเทศ การประเมินติดตามผลจากสมศ สี่จุดสาม การประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย การคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีวิธีการและเครื่องมือที่เหมาะสม ใช้วิธีการและเครื่องมือติดตามเป็นระยะ สรุปผลและนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ประเด็นที่ห้า ความสำเร็จการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของสถานศึกษา ห้าจุดหนึ่ง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน ได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครอง ความปลอดภัย แก้ไขและพัฒนาตามศักยภาพ จนทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ ห้าจุดสอง นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย สถานศึกษาได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ และมีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศอย่างยั่งยืน ได้แก่กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ และกิจกรรมทักษะอาชีพ ห้าจุดสาม นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน นักเรียนมีทักษะชีวิตรู้เท่าทันภัยต่างๆที่มีในสังคม และสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบตามหลักสูตร ห้าจุดสี่ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตคุ้มครองนักเรียน ส่งผลต่อคุณภาพนักเรียน ประสิทธิภาพของสถานศึกษา และชุมชนในท้องถิ่น สะท้อนความพึงพอใจต่อโรงเรียนในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนมีความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน ความปลอดภัยในการเดินทาง ความปลอดภัยจากบุคคล และได้รับการปกป้องความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โรงเรียนบ้านหนองชำนาญขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ